ไปแล้วก็หมุนกลับมาเท่านั้นนะไม่ได้มีท่าอะไรนะบ่อนี้ นี่ grass pickerel ครับ1ตัวแล้วครับทุกคนตัวที่2ของเรานี่นะครับนี่เขาเรียกใช้ไหมทุกคน Northern Pike ครับ ป่านี่ครับ Pike Slasher นะครับนี่ monster บ่อนี้ชื่อ Pike Slasher นะครับทุกคนดูรูปร่างของเขาสีแดงเผือกเลยครับ สวัสดีน้องๆชาว Fishing Planet กันทุกคนนะครับวันนี้นะก็จะพาทุกคนไปรับภารกิจล่า monster ที่บ่อ Emerald กันนะครับเป็นบ่อ8ของเราเนาะ แล้วก็กดเข้า mission เหมือนเดิมนะครับแล้วก็มา Fish Monster นะครับ แล้วก็จะรับภารกิจนี่ครับเกิดตัวนี้นะครับเขาให้ไปล่าภารกิจ Redfish Pickerel แล้วก็ Grass Pickerel แล้วก็ Shy Pickerel แล้วก็ Northern Pike นะครับ ไม่รู้เรียกถูกไม่ถูกนะครับนะก็จะออกเสียงประมาณนี้เนาะเรารับภารกิจแล้วเราก็เข้าไปลุยในบ่อนะครับก่อนอื่นใดนะทุกคนนะเราก็มาจัดเซตก่อนนะครับเป็นเซตเหยื่อปลอมนะครับจะเอาไปก็จะใช้ Narrow Spoon นะครับ นี่หาก่อนนี่ตัวสีเขียวเนี่ย Narrow Spoon 7 กรัมเบ็ดเบอร์1นะครับ นี่ครับจัดไปเลยเข้าไปลุยในบ่อเลยแล้วกันนี่นะครับ เมื่อเข้าไปในบ่อนะทุกคนนี่เราจะมาตกตรงท่าเรือนะครับแล้วก็จะตีไปด้านข้างนะครับพวก pickerel จะอยู่เยอะนะครับตระกูล pickerel Northern Pike นะครับ นี่เราก็จะหันไปทางด้านขวามือนะครับนี่มีตรงป่าธูปนี่ของเรานะครับแล้วก็จะตีไปเลยนะครับตีไปแล้วก็หมุนกลับมาเท่านั้นนะไม่ได้มีท่าอะไรนะบ่อนี้ตีง่ายๆกันเลยมาดูกันนะครับ ว่าจะได้ตอนไหนเนาะมาดูหมายแรกของเรานะครับนี่ น่าจะติดแล้วทุกคนมาดูกันว่าเป็นตัวอะไรกันนะครับ น่าจะเป็น pickerel แหละแต่ pickerel ตัวไหนนะครับเขาต้องการ4ตัว3ตัวนะครับนี่ grass pickerel ครับ1ตัวแล้วครับทุกคน มาเหลืออีก pickerel 2ตัว คือ redfish pickerel แล้วก็ shy pickerel นะครับนี่ออกเสียงถูกหรือเปล่าไม่ต้องขอโทษด้วยนะครับถ้าไม่ถูก มาเอาขึ้นมาให้ทุกคนดูแล้วกัน นี่ตัวที่2ของเรานี่นะครับนี่เขาเรียกใช้ไหมทุกคน pickerel เหมือนกันครับถ้าไม่ถูกต้องขอโทษด้วยนะครับนี่ Northern Pike ครับ ไป ตรงนี้แล้วตีไปเรื่อยๆถ้าไม่เข้าเราก็หันมาทางด้านซ้ายหน่อยนะครับนี่ เห็นไหมตีไปด้านข้างครับหมุนกลับมา ปึ้มได้เรียบร้อยครับทุกคนนี่ครับ redfish pickerel นี่ครับ redfin pickerel นะครับนี่เราก็ได้เหยื่อมาแล้วนะครับ เขาก็ไปสับแร่ๆไอ้พวกปลาเมื่อกี้นี่แหละ ใช่หรือเปล่าไม่ใช่ต้องขอโทษด้วยนะครับนี่เขาให้เรามองตรงนี่ครับใบบัวนะครับนี่ตรงทางด้านซ้ายของเราให้เราตีไปตรงนั้นนะครับแต่ต้องใช้เป็นเบ็ดทุ่นนะทุกคน นี่ถ้าเบ็ดตัวอื่นเขาไม่นับนะครับ นี่เราก็จะใช้เหยื่อกับเบ็ดทุ่นของเราตีช่วงไหนก็น่าจะได้นะครับนะก็ช่วงกลางคืนแล้วกันมันพีคสุดนะครับเราก็มาปรับความลึกของเหยื่อหน่อย นี่ครับปรับความลึกของเหยื่อหน่อยนะครับเอาลงมา เอามาให้สุดก็แล้วกันนี่60 เซนนะครับแล้วก็ตีไปเห็นไหมครับนี่ ใบบัวอยู่ข้างๆนี่ครับ monster จะอยู่ข้างใบบัวเขาบอกให้เรามองหาตำแหน่งนี้นะนี่เราก็ตีไปเลยครับแล้วก็วางไว้เดี๋ยวเก็บคันหน้าดินของเราก่อน กินแล้วครับทุกคนยังไม่ได้เก็บเลยหน้าดินนะตีทิ้งไว้นะมาหมุนแล้วน่าจะใช่นะปึ๊ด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 ตื้อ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  มาแล้วทุกคน นี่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  น่าจะใช่นะเพราะว่ามีพละกำลังเยอะอยู่นะจะเข้าก็ไม่เข้าเพราะว่าน้าใช้นะเบ็ดตัวนี้คัน5กิโลลอก5กิโลมาดูกัน ฟึมเรียบร้อยครับทุกคนนี่ครับ Pike Slasher นะครับนี่ monster บ่อนี้ชื่อ Pike Slasher นะครับทุกคนดูรูปร่างของเขาสีแดงเผือกเลยครับ น่ากลัวนะครับ monster แต่ละบ่อนี้น่ากลัวทั้งนั้นนะเป็นสัตว์ประหลาดที่น่ากลัวมากเลยทุกคนนี่ครับเมื่อเราตกได้แล้วเราก็จะได้รับโล่นะครับก็จะได้ตังมา 3,000 นู่นนะครับ แล้วก็ XP ก็ 30,000 เป็นไงบ้างครับกับคลิปนี้หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะทุกคนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ